เอาลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู ยังกว่าไปโม้กันเบิ่งว่า
เอออ๋ออ้าวเจ็บตัว
เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้ทุกคนอยู่กับช่องบ่าวต้อมพาเลาะมื้อนี้บ่าวต้องกับบ่าวต้อมจะพี่พาน้องมาเบิ่งแว็กคนเนาะแว็กหนวดมาเบิ่งนำกันเลยว่าของบ่าวต้องไปเบิ่งกันเลยเพิ่นซื้อมาใหม่ๆนี่แบ่งครึ่งหนวดบ่หลายปานใด
เข้าเฮ้ยตัวเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
เข้าเฮ้ย
มาแล้ว
โอ้ที่เขาแต่ดันดันลุ่มก้อนกระยามันเนาะ
เออหนวดเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้เราจะมาใส่
เขาเขาเดี๋ยวปอดูคนดังกันไดเด้อคนดังกันไดเด้อ
เอาไปเบิ่งนำกันว่ามันจะจะละลายหรือบ่
โอ้ดูให้อุ้งมือได้ไหมต้อม
ให้สิเวกให้สิหา
มึงเนี่ยเนาะกูอ่ะ
นี่คือมันเริ่มจะละลายแล้วนี่มึงยับมาหมกไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งฮ้อน
พอเราสู้ยังสี่กันเหรอยังไงก็โฆษณาอ๋อถูกยังแข็งแตกเหรอ
บ่
อ้าวโถพอถูกทำมาได้แบบป้อไหมบ่ได้เหรอ
เป่าอีกเป่าอีกไหม
โอ้โอ้โอ้บ่ได้เหรอ
ปิ้นปิ้นมันออกปิ้นมันออกไปมาพอมาพอมา
พอมาพอมาไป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 
เปิดตัวดำหัน
อ่ายังให้แห้งไว้เย็นไว้ก็ได้โ
แท้มันหาก็ละลายหนึง
เอาเป้ากูเลย
นี่เฮ็ดหยัง
อีหลอก
เบิ่งกินไหมอ่ะคุยกองเพียกินห้ากองเพียเอาเถอะเอาออกต้องเต็นแล้ว
มันก็จีฮะมันนี่มึงห้ากูเดี๋ยวนี้
อืม
แม่แต่เอาลุ่มเอาเอาแต่ลุ่มนี่ออกกับยามันนะ
ผมกองว่าได้เว้ย
แต่เขาเฮ็ดหัวหัวเมียกันเฮ็ดกัน ออกได้ว่าตอม ออกไล่ดิ ในฮีเป่าตลอดกว่าโน
ยกขึ้น
มันยังแข็งอยู่ตอม นี่เนื้อเขาเป่านี่
ไป หลัง หลังจากนั้นก็กวดสอบความร้อน ของเราคุยสักนิดนึงเอามือเขาว่ากวดสอบความร้อนก่อน เก็บไว้บางๆ
เดี๋ยวเนาะ
แต่ลงพอแน่
อืมบ่ฮ้อนเนาะเนี่ย
ได้แล้ว
อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึ
ได้แล้วได้แล้ว มือเขาเขากวดล่วงเอาเอาล่วงค้างมันเนี่ยกวดอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
นิ้วดิ
มันเป็นตอนเนื่องกันไหม
เก่งแล้วเก่งแล้ว
โอ้บ่ฮาดหรอกบ่ฮาดหรอกบ่ฮาดหรอก
ยังละสู้ แม็ก
เก่งอะไรเนี่ย
เฮ้ยโป้ตลอดตอม
เอาปาดโถ ไปหุ่นมาก
ขอโทษหรอกเก่งเลย
แข็งแล้ว อันกูห้านี่คักว่าโอ้กูหูวิธี
เอาไปติดคุกขี้แห่นะ
กูหูวิธีห้าแล้ว
ตบ
อืม
ติดคุกขี้แห่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่หันบ่หัน
โอ้ฮ่าเป้าใส่ตลอดเลยตอม เนี่ยตอมเป้าอยู่ข้างไหมตอม มึงเป้าแล้วกูอยู่หาปะเนี่ย
อืมแม่น
อืม
คนแม่คนแม่ อืม
ติดบ่เป็นหยังหรอมันหลอกได้อยู่
เอาลงมือกัน
ฮอนเนี่ย
คุณจับเลย
บ่บ่บ่ไปจักหรอ เออมันก็ซั่นนี่ว่ะ
คือบ่
คือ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 
ที่ละกล่องเบิ่งเด้ ที่น้ำเนี่ย
อ๋อหอนต้ม อันนี้เนี่ยอันมึงห้าเนี่ยพวกเขาห้า
มันก็ฮอเนี่ย อืม
โอ้โห
เอาเข้าข้างด้วย
เออ
ดับโน
รับเลยรับเลย ก็หายังเกี่ยงดิหรอ
นี่เขาหาไป
เฮ็ดอีเหือเดิมเขาตั้ง
อ๋อ
หลอกนวด
อ๋อถือหูซูนแล้วไปเนี่ยตอนนี้บอกกูห้ามึงเกี่ยงนี่บอก
อืม
เนี่ยนะไม่ไม่รู้ตุ้นนั้นมึงห้าเนี่ยเขาเขาเอาข้างๆหา
บ่หลอกเขาตี
เขาคุยให้มันยู่หลายๆแล้วเขา
แปดเรือทั้งเกียง
เอ อจังซั่นละ
มาเบิ่งหม้อนู
เอาแม่เอาหัวขั้นตอนรอให้มันเย็นเลยกันเลย
เบิ่งโอ้
อันตราย
ปานน้อยฮาลาซีเอาลองเบิ่งนูลองเบิ่งนู
เออ
ยับเข้าไปหม้อกันเบิ่งของฮะ
เอออ๋ออ้าวเจ็บ โอ้
แดงหมดเอ็ดคอ
เออ
เบิ่งคนน่ะมีบ่
ว้านี่คนนี้ขึ้นยังสู้
ทิศนี่
โอ้มันคนอ่อนบอลเนี่ย
ก็
อย่าว่าคนแก่เนี่ยเจ็บ
คนบัวที่ต้น
เออ
อืมข้างออกแล้วเอ็ดคอแดงหมด
เออเออเราเลยจริงอืมฮ่าฮ่าฮ่าเออเออฮ่า
เชี่ยวอ่ะ
เจ็บเดี๋ยวมาเบิ่งแก
เอาเอาข้างใน
บ่
เอาจับเบิ่งฮะบีเขาตัวเป็นเอารถดึง
แต่พอเจ็บมันก็ร้อนดึงน่ะ
เสียเส้นหนึ่ง
อันนี้มันได้ได้เฮ็ดเป็นเป็นแฮนเลยบอยเนี่ยมึงจับเป็นแฮนตอนนี้ควักเลย
โอ้ โอ้ออกอยู่มันก็เจ็บอยู่อ่ะพี่เดียวเห็นรถ
เจ็บไหมเนาะ
เฮ้ยโอเค
อ๋อ โอ้นี่ออกไลฟ์ว่ะบอลมีนวลไลฟ์เลยโน
นี่มึงเหรอก็เฮ็ดขี้มึงเลย ไปอีกไปอีก มึงแค่เอาเดียวจ้ะ
อืม อ๋อเด้งมันสู้
ไปเบิ่งหม้อกะเกนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นสิเป็นจังได๋ เบิ่งหน้านั่นออกมือที่ว่านวลน่ะ เบิ่งปิดมันดูปิดแต่กล่อง มันออกอยู่บ่แงนขึ้นคอน่ะ ออกได้นิดนึง
เอาเลย